สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการ Good Talk Good Tea พลังงานดีๆ มีให้คุณทุกเช้ากับเต้ย Bravo ค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะ เราก็คงยังอยู่เกี่ยวกับเรื่องเงินอยู่นะคะ แน่นอนค่ะ ทุกคนน่าจะเริ่มเข้าใจการใช้พลังของเราเนี่ยในการดึงดูดเงินมากยิ่งขึ้นแล้วถูกต้องไหมคะ ทีนี้ค่ะ ทุกคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยตอนนี้ฉันก็มีความรู้สึกดีเกี่ยวกับเงินแล้วนะ ฉันก็มีความคิดเชิงบวกเกี่ยวกับเงินแล้วนะ แล้วฉันก็ดึงดูดเงินแล้วนะ แล้วทำไมตอนนี้มันยังไม่ได้มาอย่างที่ฉันคิดล่ะ ทุกคนคะเราอย่าลืมนะคะว่าวิธีการที่จะนำมาซึ่งเงินที่จะไหลเข้ามาในชีวิตเราเนี่ยก็สำคัญเช่นเดียวกันนะคะ เราก็ต้องมาดูค่ะว่าเราเนี่ยอยากจะทำอะไรคะเพื่อเขาเรียกว่าเป็นการเปิดท่อนะคะหรือว่าเปิดลู่ให้เงินเนี่ยไหลเข้ามาหาเราค่ะ มันไม่ใช่การนั่งแล้วก็คิดดึงดูดเงินอย่างเดียวนะคะ แต่มันจะต้องเปิดเส้นทางทางการเงิน ให้เส้นทางเนี้ยนะคะเป็นเส้นทางที่ให้เงินรู้ว่าเนี่ยจะวิ่งเข้ามาหาฉันคือเข้ามาทางนี้นะ นึกออกไหมคะเราจะต้องมีสิ่งนั้นด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยทุกคนอาจจะเริ่มคิดแล้วว่าเฮ้ยฉันอยากจะทำอะไรดีนะ อะไรนะที่ฉันทำแล้วฉัน enjoy ฉันรู้สึกสนุกแล้ว ฉันรู้เลยว่าจะเป็นเส้นทางทางการเงินไหลเข้ามาหาฉัน ดังนั้นเนี่ยสิ่งนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ให้เราเนี่ยเปลี่ยนวิธีคิดทางด้านการเงินใหม่นะคะ เพราะว่าเดิมทีเนี่ยคุณอาจจะเคยคิดว่าโหอย่างเช่นมีความเชื่อที่ว่าคนจนเล่นหวย คนรวยเล่นหุ้น แล้วคุณบอกว่าคุณอยากจะรวย แล้วคุณคิดกับตัวเองว่า ฉันทำไม่ได้หรอก ฉันเรียนรู้ไม่ได้หรอกโหคนรวยที่เขาเล่นหุ้นน่ะโอ้โหมันยากนะมันเรียนรู้ยากนะฉันจะทำได้หรอคุณต้องเปลี่ยนความคิดเหล่านี้ก่อนค่ะความเชื่อทางการเงินต่างๆเนี่ยที่คุณได้ยินมานะคะบอกเลยว่ามันโบราณมากๆเลยแล้วก็บางทีเนี่ยความเชื่อนั้นนะคะที่คุณได้ยินนะคะมันก็เป็นความเชื่อจากประสบการณ์ของคนอื่นไม่ใช่ความเชื่อของคุณค่ะฟังดีๆนะคะมันคือความเชื่อจากประสบการณ์ของคนอื่นมันไม่ใช่ความเชื่อของคุณดังนั้นคุณสามารถที่จะเปลี่ยนความเชื่อนี้ได้ค่ะ จากที่บอกว่าทำไม่ได้หรอกเปลี่ยนเป็น ทำได้สิ ใครๆก็เรียนรู้ได้อุ้ยทำได้สิถ้าหากว่ามีบทเรียนให้เรียนอุ้ยทำได้สิถ้าหากว่ามีคนสอนฉันก็จะเรียนจากเขาเลยแค่เราอย่าคิดว่าทำได้อะไรก็แล้วแต่ค่ะที่เป็นเส้นทางทางการเงินที่คุณรู้ว่าถ้าคุณได้เริ่มต้นทำเนี่ยคุณก็สามารถร่ำรวยได้หรือ คุณเห็นคนที่เขาประสบความสำเร็จขายของออนไลน์ขายครีมขายอะไรก็แล้วแต่นะคะแล้วเขาประสบความสำเร็จมียอดขายปังมากๆเลย แล้วเขาอาจจะแบบ มีการถ่ายทอดนะมีการถ่ายทอดสดไลฟ์ขายของอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแล้วคุณก็บอกว่าโหดีจังเลยอ่ะทำไมเขาเก่งจังเขาทำได้อ่ะแล้วเพื่อนบอกว่าเฮ้ยลองทำดูบ้างไหม ลองหาสินค้ามาขายไหมลองทำแบบนี้ดูบ้างไหมแล้วคุณอาจจะรู้สึกว่าฉันทำไม่ได้หรอกฉันพูดไม่เก่ง ทุกคนคะไม่มีอะไรบนโลกนี้ ที่เราทำไม่ได้หรอก ถ้ายิ่งมีหลักฐานว่ามีคนทำได้ หมายความว่าคุณก็ทำได้เช่นเดียวกัน อะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่มันมีหลักฐานความสำเร็จบนโลกใบนี้ ที่มันมีหลักฐานว่ามีคนทำได้และมีคนทำสำเร็จ ขอแค่มีสักหนึ่งคนที่ทำได้และทำสำเร็จอะยังไงคุณก็ทำได้ค่ะ ทุกเรื่องค่ะไลฟ์นะถ่ายทอดสดขายของนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยคุณบอกว่าคุณทำไม่ได้หรอกคุณพูดไม่เก่ง คุณเรียนรู้ได้ไหมล่ะคะถ้าคุณเรียนรู้ได้ไม่มีอะไรที่จะมาหยุดความสำเร็จของคุณค่ะ ทุกอย่างนะคะ คุณทำได้ค่ะ แค่คุณเปิดโอกาสให้กับตัวเองได้เรียนรู้ แค่คุณบอกกับตัวเอง เปลี่ยนวิธีคิดจากทำไม่ได้บอกว่าฉันทำได้ อ๋อฉันพูดไม่เก่ง เฮ้ย ฉันทำได้ ฉันสามารถพูดเก่งได้ ฉันรู้ว่าฉันแค่พัฒนาเรื่องการพูด ฉันรู้แค่ฉันต้องหาอะไรเรียนสักอย่างหนึ่งเพื่อพัฒนาเรื่องการพูด แค่นั้นเลยค่ะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าเต้ยเองก็ไม่ได้เก่งเรื่องการพูดแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไรนะ เต้ยก็มีการเรียนรู้เหมือนกันนะคะ พอเราเรียนรู้เราก็เลยเก่งขึ้นในเรื่องของการถ่ายทอด ถ้าหากว่าวันนี้คุณรู้ว่าไอ้ความจนเนี่ยนะคะคุณไม่ได้ต้องการ แล้วคุณก็รู้ว่าทำอย่างไรคุณถึงจะร่ำรวยได้ คุณก็รู้อยู่แล้ว ในเมื่อคุณรู้แล้ว คุณคิดว่าคุณทำได้หรือทำไม่ได้ล่ะคะ ไม่ว่าคุณจะคิดว่าทำได้หรือทำไม่ได้คำตอบจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ คุณก็คิดถูกเสมอค่ะ ดังนั้นเลือกเลยค่ะ ว่าอยากจะเลือกคำตอบอะไรให้กับตัวเองนะคะ และเต้ยขอ support ทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะเต้ยเชื่อว่าไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่คุณต้องการที่จะทำมัน คุณทำมันได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ